บอกให้มันลองเร็วๆไอ้เหี้ยแล้วรีบกลับมา จะได้ตัดสินใจช้าไปแล้วจะได้จะไปได้ล่าดีจีต่อ ใครได้โทรบอกมันดิ
จีจีหยุด จีจีหยุดนะครับเนี่ย
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยเหรอมันหยุดเรื่อง
ใช่
ขอซับบทก่อนแล้วกัน
คิวเดือดมาก แต้มเยอะก็เกือบเข้าไม่ได้เหมือนกัน
ไอ้สม นับวันนี้คนที่อุ้มแล้วก็คนที่ส่งตังค์ให้เยอะสุดอ่ะนับวันนี้คือใคร
เกือบเข้าไม่ได้เหมือนกัน
ครูออกไปดิ
ใครส่งตังค์เยอะสุด ไอพี่กูไปกี่ศพ
ครูทั้งครูทั้งอุ้มทั้งส่งตังค์ครับ
แปด
อุ้มจะกี่ศพ
แปด
เท่าไหร่นะ
แปด
แปดศพ เงินเท่าไหร่
กล่องจูนห้ากล่องไม้สองพัน ตั้นสองพันไม่รู้เท่าไหร่
ไม่รอบตั้งแต่ออกกฎไปนะไม่ไม่ได้รวมนะตั้งแต่ออกกฎไปอ่ะ
สองคน
อ่ะตั้งแต่ออกกฎนับที่ตั้งแต่ออกกฎ
สองคน สองคน
สองคนสองคนพี่จดตารางไว้หมดเลย
โอเคมีใครบ้างพี่
ครูพิงค์สองคน
ใครเยอะสุดตอนนี้
มีมีหยอยพิงค์เลยพิงค์สองคน ลาวาหนึ่งอาตีหนึ่งลุงมียอดอยู่ทั้งหมดสี่แสนห้าวอลแวร์หนึ่งศพ
อ่า
ผมสองพี่เมื่อวานอีกศพหนึ่งครับใช่
บอยหนึ่ง เอาเหรออ๋อถ้าเมื่อวานด้วยใช่อ่ะวอลแวร์เป็นสอง
ก็เห็นเกม
อ่า
มีบอยหนึ่งมีพี่หนึ่งสมหยอยหนึ่ง
อ่าฮะไอเซิร์กอ่ะ
ยอดเยอะสุดนะเซิร์กไม่มีแจ้งนะ
ได้เซิร์กไปไหนอ่ะ
เซิร์ก
แค่สอง วันเมื่อวานไม่นับเลย
ครับลุง
เขารวมกันอยู่ที่บ้านมึงจะเอายังไงอ่ะมึงทำอะไรอยู่อ่ะ
ครับกำลังไปครับ
แม่มึงทำอะไรอยู่
พี่ตีมาลองไง
แม่มึงจะมาไหมมึงจะมาคุยเรื่องรถไหมหรือว่ากูจะได้ตัดสินมึงว่ามึงไม่เอา
ครับกำลังไปครับ
โอ้เชี่ยโคตรสวยอะลุง
ถ้าอย่างนี้ ถ้าอย่างนี้อาติก็ต้องด้วยนะเพราะว่าเมื่อวาน
ขอลอง เหรอเดี๋ยวค่อยลงใช่ไหมโอเค
ไอตีได้เอสพันไปแล้วพี่ไอตี
เมื่อ
อ๋อโอเค
นับไปแล้ว
วานเมื่อวานอีกศพหนึ่ง
โอเค
ไอตีให้สี่ล้านได้เอสพันไปแล้ว
เป็นสาม
โอเคโอเค
คันหนึ่ง ไอแจ็คแจ้งยังว่ากี่ศพอะของมึงอะ
ทาง
ใช่ใครครับ
แจ้งกูไง
ไม่ก็แจ้งไปแล้วแล้วก็ตัดไปให้ลุงแล้วไม่ใช่เหรอที่คุยกันหน้าบ้านอ่ะ
ตอนนั้นมึงอุ้มไปศพหนึ่งกูจำได้แล้วบนเขาอีกศพหนึ่ง
อีกศพหนึ่งไงใช่
และตรงไหนอีกบ้าง
ก็มีศพแมวน้ำอีกพี่ เอ้ยพูดเดินของผู้หญิงโตอีกคนหนึ่ง
เป็นสามศพ ใช่ปะกี่ศพจำได้ปะ
ใช่ใช่ครับใช่ใช่
สามศพไม่อีกศพหนึ่งมึงทอนเงินพวกกูไปแล้วนี่
สามสามครับ ไม่ก็รับแค่สองครับผมอะไรก็ไม่นับไปครับ
ก็เหลือสองไงใช่ครับ
สองครับ
อ่าเหลือสอง
เหลือสอง พอศพแรกตัดไปแล้วไง
เราด่าเลยลูกพี่ตี
ขอบคุณครับพี่
พังหมด
ไอเซิร์กกี่ศพ
สี่ศพครับลุง
นับตั้งแต่กวกด
ใช่สี่ศพ
สี่ศพอ่าไอเซิร์กได้สี่ครูพิงได้สองแต่คนสองสองแล้วก็มานับเรื่องส่งเงิน
สามเมื่อวานลืมแจ้งไม่ได้แจ้งช่าง
อ่าไอพิงสามศพอ่านับเรื่องการส่งเงินพี่โน
สม
มี
ส่งเงิน
ครูพิงค์ที่หนึ่ง
ให้มาเท่าไหร่
สองล้านกว่าๆครับ
สองล้านก็นับไปเลยหลายศพเอ่อนับเป็น
อีกสอง
สามแสน
สองล้านสองล้านหกแสน
อ่าสองล้านหกแสนมีใครส่งอีก
ลุงทอมสองล้าน
ลุงทอมสองล้าน
แต่ลุงทอมไม่ได้โอบอ่ะสองล้านช่วยนับกันเป็นศพเลยพี่ นับไปเป็นศพอ่ะ
กี่ศพ
ก็น่าจะนำหลายคนแล้วหรือเปล่า
ใช่
ใช่ตอนนี้ลุงทอมนำลุงทอมสองล้านเอ่อ
มีผู้เข้าชิงก็มีครูพิงค์กับลุงทอม
ไอพิงค์ไก่ทอมไอ้ลุงทอม
<laughs>
ไอพิงค์จะเอาพอสหรือจะเอาคันใหม่
รุ่นเดียวกันเขาเรียกกันได้
ขอลองได้ไหม
เอาไปลองแต่ยังไม่ได้แต่ง
เอาคันไหนคุณพี่ลงคันไหน
คันนู้นขึ้นไม่ได้
เดี๋ยวให้ลุงทอมเลือกว่าจะเอาคันพอสถ้าไอพิงค์มันเอาคันใหม่ก็เอาพอสไป ไม่ผมตัดสินใจเองได้ครับในการทำอะไรคุณก็ให้พิงค์เหอะให้พิงค์เหอะคือผมกำลังนับแล้วก็นั่งคุยกันว่าว่า ว่าจะให้ใครมันต้องนับเป็นแต้มๆครับคุณไม่ต้องมาสั่งผมว่าเอ้ยให้พิงค์เหอะให้นู่นเหอะผมจะนับของผมเองครับถ้ามันเป็นคะแนนที่ที่รวมแล้วที่ผมออกกฎมาให้แต่ละคนคนนั้นก็จะได้ไปครับและรถคันเก่าๆก็จะตกไปอยู่ที่เพื่อนแทน อันนี้มันต้องมาสั่งหรือว่ามันต้องอะไรครับ พอคุณพินหนึ่งคนเท่ากับคุณพินรัวๆเลยอะไรประมาณนี้ <coughs> แค่ผมถามว่าใครอุ้มได้เยอะกว่าคุณก็บอกว่าครูพิงค์อุ้มสามอุ้มสี่อะไรเนี่ยก็ว่าไปครับแต่กลายเป็นว่าคุณให้พิงค์สงสารสงสารสงสารอะไรประมาณนี้ กับการที่อาวุธหายเพราะความประมาทอ่ะคุณควรสงสารคนในแก๊งที่ช่วยกันฟาร์มอาวุธมากกว่าครับ ความประมาทล้วนๆครับในการอาวุธหาย ถ้าไม่ประมาทก็ไม่มีหายหรอก ถ้าผลงานก็ดีก็ได้ก็ได้ไปครับมันมันมันอยู่ที่ผลงานอยู่แล้วเราไม่มีแบบว่าจะให้ใครก่อนอยู่แล้ว บอกให้มันลองเร็วๆไอ้เหี้ยแล้วรีบกลับมา จะได้ตัดสินใจช้าไปแล้วจะได้จะไปได้ล่าดีจีต่อ ใครได้โทรบอกมาดิ
ดีจีหยุด ดีจีหยุดนะไป
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยเหรอมันหยุดเรื่อง
ใช่ ไม่รู้
ดีจีไม่อยู่อะบอสบอก
หยุดเหี้ยอะไรวะ
ปิดทำการ เขาบอก
ไม่รู้แต่ไม่อยู่
ยังไง
เอาไงเร็วๆถ้ายังไม่ได้แต่ง
ยังไม่ได้แต่งเลยใช่ไหม อืม
ยังไงตัดสินใจ
จะทิ้งพอร์ตหรือว่าจะเอาคันใหม่ จะได้เอาพอร์ตไปให้คนอื่น
เอาพอสดีป่ะ
ไม่เอาคันใหม่เหรอ
ไม่เอา
คันใหม่แรงกว่านะ
อืม ไม่รู้อะแมงแมงไงมั้ง
แม่งแม่งหมายถึงคืออันเนี้ยมึงสามารถถ่ายรูปความเร็วไปได้เว้ย
อันเนี้ยได้ record ไปแล้วคันเนี้ย
ใช่มันมี record
คือถ้าโดนปรับปุ๊บ คือแปะหน้าเลยอ่ะ
ถ้าไม่เข้ามือมึงกูก็ไม่รู้อะแล้วแต่มึงเลือก
ต้องลองตอนแต่งนะดิ แต่เอาคันนี้ก็ได้
อ่าคันใหม่นะ
เปลี่ยนฟิลบ้างเปลี่ยน feel บ้าง
ลุงทอมมีเลือกสี่ประตูกับพอร์ต อันนี้กูจะไม่มีเปลี่ยนแล้วนะ กูบอกไปก่อนถ้ามึงเลือกแล้วคือเลือกแล้วนะคือจะไม่มีเปลี่ยนแล้วนะ
แต่ nerf แล้วกันแค่นั้น
มันไม่มีทาง nerf แต่ว่ากล่องจูนกล่องจูนของพอร์ตจะมาก่อนคันนี้กูบอกไว้ก่อน
ลองครับสี่ประตูกับพอส
อืม
มึงก็จะไม่ได้กล่องจูนนะ
เอา
เฮ้ย
เอาให้คนในแก๊งก็เลยสมชาย
ไม่นี่ลุงทอมต้องเอาครับมันมันเป็นกฎ
เฮ้ยครูพิง ถ้ามันจูนพอได้ก็น่าสนใจนะ
อืม
แล้วแต่คนชอบไอ้เหี้ยเลือกเลือกเอาที่ตัวเองสบายใจที่สุดอะ
พอสอะ
ไม่ทิ้งฟอสดีกว่า
เอาเอาสี่ประตูก็ได้
อ่ะสี่ประตู
ผมไม่ทิ้งฟอสดีกว่า
โอเคถือว่า
ยังไงครู
ตอนนี้แมงนาวะช่างแมง
เชื่อมั่น ไม่มันจูนได้พอสมึงไม่ได้เน่าเว้ยถ้าจูนไป speed ต้นมันจะขึ้นเท่าตัวไอ้เหี้ยแค่ speed ต้นมึงแค่นี้มึงก็กินขาดทุกคันแล้วอะ
ใครเอาคันนั้นก็เอาเลย
มันไม่ดีเหรอ
มันเป็นรถคู่บุญไอ้เหี้ยต้องเข้าใจเหมือนสามสี่กูต่อไอ้กากก็ต้องขับ
อุ้ย
พิงมันขึ้นชื่อว่า
อยู่กับผมมานานแล้วให้มันอยู่กับผมตลอดไปแล้ว
พอสใช่ ให้มันขึ้นชื่อกับพอสไปเถอะ
เย็ดโคตรเท่
ถือว่าเป็นคำตอบที่ดี
ทำไม S สิบ S สิบห้าผมไม่เป็นแบบนั้นบ้าง
อ่าต่อไปใครที่สาม ใครที่สามอ่ะ ตอนนี้มีลุงทอมกับพิงค์
ตอนนี้น่าจะเป็นคนที่อุ้มหรือเปล่าไอเซิร์กหรือเปล่า
เอางี้ส่วนส่วนไอพิงค์ ส่วนไอพิงค์ได้รางวัลไปใช่ไหมที่เลือกพอส ถ้าจูนรถมาเขาให้เลือกแก๊งหนึ่งคนพอสจะเป็นคันต่อไปที่จะได้จูนรถก่อนรถประมูลทุกคันเอางี้ง่ายๆ ถือว่าโอเคป่ะพิงค์
โอเคโอเค
โอเคงั้นก็ตามนั้นพอสจะได้จูนก่อนรถคันอื่น
พูด
คิวต่อไปก็ต้องเป็นเซิร์กมั้งเซิร์กไม่ได้ส่งเงินใช่ไหมอุ้มไปสี่
เซิร์งไม่ได้ส่งเงินอุ้ม
ใช่ครับ
ล้านสอง
ไปสี่
ทำทำงานอย่างเดียวครับ
ล้านสอง
ไอ้แจ็คก็ส่งนะไอ้แจ็คอะ
แจ็คสองศพ
ไอ้แจ็คส่ง
ส่งของไหม
ไอ้แจ็ค ส่งปะ
ไม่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 นับก็ได้ครับเพราะมันมันไม่รู้ว่าเท่าไหร่
ไอ้แจ็คส่งเยอะอยู่ประมาณสาม
ถ้า
หกประมาณห้าหกแสนอะไอ้แจ็คส่งอะ
ถ้าเปรียบจากทุกคนเหรอ พี่ว่าน่าจะต้องเป็นแจ็คนะ
อ่ะแจ็ค
เพราะแจ็คมีสกอร์อยู่สองใช่ไหมถ้าเกิดส่งอะประมาณหก
อ่าอะไรแจ็คก็ได้
เป็นล้านสองเหมือนกันโดย
ไอ้แจ็คเลือกว่าจะเอาคันด้านหลัง
ประมาณ
ถ้ามึงเอาคันด้านหลังมึงก็ต้อง
ไม่เอาอะไรเลยครับไม่เอาอะไรเลยครับ
เอารถ
เอาแท็ก
มาคืนนะ
มาให้คนอื่น
ใช่เอาแท็กกับไอ้เกมมาให้คนอื่น
ไม่เอาอะไรเลยครับ
อ่าโอเคงั้นก็ตกไปอยู่ที่ไอ้เซิร์ฟ
ครับ
ใช่
มา
มีรถอะไรอยู่ตอนนี้
แล้วผมมีแท็กอยู่ครับหนึ่ง
เอาให้เพื่อน
ได้ได้แบ่งแบ่งกันอุ้ม
ได้ได้
เอาให้เพื่อนใครที่ยังไม่มีแท็กไอ้
คันนี้ดีมากเลยบอกให้คัน
ใครใครไม่มีแท็ก
ขับอะ
มันเลยเซิร์ฟเลย
ออกไปข้างนอก
แท็กเดี๋ยวเอาให้
ออก
ออกมาออกมา
ไปแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวผมเล็งให้กันว่าคันนี้ไปใช้ใครใครทำผลงานได้
อ่ะ
มีแค่สองคนเองเหรอ
ก็ที่เหลือมันไม่มีใครอยู่อ่ะ มันอยู่กันแค่เนี้ย
ไอ้จุกมีรถอะไรอ่ะ
ชนิดโม่
โมขอแลกแท็กคืนได้ไหมครับพี่เซิร์ฟพี่
ไอไอก็อ่ะ
โทริสโม
เออเอาเอาเอาให้มาดีแม่ลุง
เอาให้มาดีแลกแท็ก
ไม่เป็นแท็กเป็นแท็กพี่เอาแท็กพี่ไปแล้วให้
เออ ได้ทำงานได้เออใช่ใช่มันต้องเป็นแบบนั้นอ่า
พี่เรียกอะไรพี่
กระเป๋าพี่เลขห้าศูนย์สี่แท็กเองเลขอะไรวะ
แล้วก็ส่วนของไอ้เซิร์ฟ
เค ไอ เอ อะพี่
ถ้ามึงได้รถที่ดีไปแล้ว มึงยังหยุดบ่อย
อ่า
หรือว่าไม่มาเลยกูจะเอาคันนี้ให้คนอื่นแทนนะ
ได้ลุงแต่เอาเอาแท็กคืนด้วยนะ
ดูก่อน
เลขอะไรนะเลขอะไรนะ
เล ขเอ่อห้าแปดแล้วพี่
อ่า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 เอาไปก่อนเอาไปก่อน
อ่าแล้วอย่างงี้รถเก่า ของ
โชคมีแท็กแล้วใช่ไหม
ใครพี่เหรอ พี่มีแล้วพี่ซื้อเองเหรอ
ไอจุกไอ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 ก้อนมึงมีอะไรทารินมูเหมือนกันเนี่ย
ครับพี่
ใช่ใช่
โชคมีแท็กแล้วใช่ไหม
ไอจุกไปดีกว่าคันเนี้ยมันไม่ได้ดีมาก
อ่า ลุงทอมมาเอา
จูนยังวะ
เลขอะไรมึง
จูนแล้วนะ
ต้องเอากุญแจรถครับ
ไม่ได้กดตังค์มาต้องเอาไปแต่งก่อน
เลขอะไร
รอไม่ไม่เดี๋ยวกดฮะ
เดี๋ยวเนี้ยมึงถ้าอยากให้ดีแบบไอ้มาดีอ่ะมึงต้องไปหาตังค์ซื้อกล่องจูนเองเว้ยเพื่อนคันนี้มันไม่ได้ดี
เฮ้ยจูนเหรอจูนปะ
จูนแล้วแต่มันเป็นจูนรุ่นแรกอ่ะรุ่นสมัยหนึ่งอ่ะตอนลุงยังไม่งัดแงะสูตรนี้ได้อะ
จูนยังกากอยู่
สูตรใหม่ลุงอ่ะสุดยอด
ส่วน เอส พันเดี๋ยวกูค่อยดูก่อนว่าเอาไงกูขอไปขับเล่นก่อน วันนี้อาจจะอุ้มกูอยากอุ้ม เอส พันอ่ะ
มันไม่อยู่
มันคาดคาดเข็มขัดได้อยู่เหรอพี่
มันคาดไม่ได้มันจะคาดได้ไงล่ะไอ้สัตว์
ไข่แตกแล้วลุง
ไม่ปกติมันแบบว่ามันมันตกลงมาสูงๆมันแตกกระแทกไข่
ไม่มี ไม่มีไม่ไม่มันต้องเอาล้อเอาล้อหลังลง แล้วก็เอารถไปแต่งเองนะ
อ่า
ห้าศูนย์สองพี่ นั่นแหละถ้าใครอยากได้รถที่สามารถเลือกได้พวกมึงก็ต้องขยันถ้าพวกมึงไม่ขยันมึงก็ไม่ได้แค่นั้นแหละ
งั้นมันก็ไม่ส่งเลยดิลงทางนั้นอ่ะ
ยังไง
ไม่ส่งเลยเดี๋ยวก็รู้
มันก็ไม่ส่งเลยไง
ไม่ก็ไม่ส่งก็
ไขกุญแจให้หมดเลย
ถ้าไม่ส่งเลยก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวสามสิบสล็อตกูจะเอาคนออกเลยแล้วเพราะว่าถ้าคนเต็มกูก็ออกแล้วกูไม่สนด้วย ถ้าพวกมึงคิดว่าตัวเองแบบ ใส่สูตรแล้วแบบ ไม่ทำเหี้ยอะไรเลยอย่างเงี้ยกูก็ไม่แคร์พวกมึงเหมือนกันถ้ามึงไม่แคร์คนในแก๊งกูก็ไม่จำเป็นที่จะแคร์พวกมึงแค่นั้นแหละ ง่ายๆลุงทอมเอาครับ
ลุงแล้วผมผมขอถามอย่างหนึ่งลุงแล้วหลังจากนี้ยังนับเคสอุ้มอยู่ไหมหรือหรือว่าเป็นงานไหมหรือว่าหมดแล้ว
นับนับ
โอเค
หนึ่งห้าเจ็ด
แล้วก็อย่าลืมแจ้ง
บอสเรียกอะไรครับ
หนึ่ง
อุ้มแล้ว
ให้ก่อนครับ
มาแจ้งยอดที่พี่ว่าใครอุ้มสำเร็จจะได้ลงทะเบียนให้
อ่าครับ
บอกไม่ใช่เรื่องของกูอะไรวะ
อย่าลืมมาแจ้งด้วยเด้ออุ้มได้อะ ข้อความมาหาพี่ก็ได้
เดี๋ยวคันนี้เอาไปแต่ง ไม่เดี๋ยวเอารถไปแต่งก่อนไปเอารถไปแต่งก่อนไอ้เซิร์ฟมากู
ได้ครับ
ไม่แล้วเคลียร์หมดแล้วใช่ไหม
เอาของเอาของเอาของให้แก๊งก่อน
อ่าเอารถทุกคนอ่ะออกไปล่าเลยออกไปดูดิว่าพวกมันอยู่กันปะ
โอเคหมดแล้วบอส
เพราะว่าตอนเนี้ยเราอาวุธหายก็จริงเว้ยแต่พวกมันอ่ะเริ่มเริ่มแผ่วแล้วเพราะประกันอาวุธมันไม่มีถ้ามันเป็นอย่างนี้ต่อไปมันก็ทำอะไรเราไม่ได้ ไม่ผมบอกไปแล้วถ้าใครยังขี้เกียจอยู่หรือว่าขอบคุณซุปเปอร์ด้วยนะครับ ป้าถ้าใครขี้เกียจอยู่หรือว่าใครคิดจะไม่ทำอะไรผมก็จะตัดสล็อตออกทำให้ให้คนแบบเหลือสล็อตทิ้งไว้ให้คน ที่อาจจะมีไฟเข้ามาดีกว่าครับถ้าใครหมดหมดไฟแล้วก็ แยกย้ายครับ เพราะว่าถ้าเขาไม่แคร์คนในแก๊งเราก็จะไม่เราก็ไม่จำเป็นที่จะแคร์เหมือนกันครับสำหรับคนที่แบบไม่ทำงานไม่ช่วยเพื่อนในแก๊งเลยอะไรก็แล้วแต่
มันแต่งแพงป่ะลุงมัน
ไม่แพง
ไม่น่าแพงมั้ง <laughs> ยุคเจแพงเชเชพี่คือถ่ายขับด้วยจ้า
อะไรก็มีนะแต่ไม่รู้หายไปไหนแล้วอ่ะ
ชุกดำมืด
เฮ้ยเซิร์ฟ
อะไรนะลุงอุ้ยอะไรอ่ะมันไปเที่ยวโอ้ไปเที่ยวทะเลเหรอ เจ็ดเจ็ดเจ็ดไอ้ไอ้นี่เซิร์ฟสเก็ต
เอาป้าเอกลักษณ์มึงเลยนะ
ล็อก อันไหน
เอาป้าข้างบนอะ
<laughs> เอาไปทันไหมอ่ะอุ้ย
เอกลักษณ์มึงเลยนะ ถ้ามึงขับคันนี้ใครก็รู้ว่าเป็นมึงอะมึงเอาปะล่ะกูใส่ให้พันห้า
แต่ <laughs> ใส่มาทำไม
ไม่เอาเหรอ
เฮ้ยแต่ยังกันยิง taser ก็ work นะดูดิปิดปิดหลังเลย
ไม่มันก็ยิงไม่ได้อยู่แล้วไอ้เหี้ยด้านหลังมันไม่ค่อยมีอะไรอยู่แล้วเว้ย เอามึงแต่งเองที่เหลือ อ่ะ
อันนี้ลุงแต่งเครื่องเหรออุ้ยอุ้ยมัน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 แบบมีถุงลมเหรอเวลาขับแล้วมันยกสูงอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยโคตรจ้าบ
เชี่ยกูลงรถไม่ได้ ได้ละ อันนี้เอาแต่ง
ไม่มีตังค์ ลุงย้ายผมแต่งรถเหรอโอ้ จะหลับหรือเปล่า
แต่งสีไงแต่งสีไงเดี๋ยวเลยรีบแต่งเด
อ๋อได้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  แล้วลุงถ้าเปลี่ยนล้อมันจะกากปะ
อย่าเปลี่ยนเลยไอ้เหี้ยไม่แนะนำ
มันมันมันจะกากลุงเหรอ
เอาที่มึงชอบเพอะไอ้เหี้ย
อ่าใช่ผมชอบ
เออ
สีแดงนี่แหละ
อย่าให้ดาบแบนฮะใครที่มันเกรียนๆดาบแบนไปฮะ
อ้าว มันไม่เซฟอะลุง
มันใช้ตังค์เท่าไหร่อ่ะ
ลุงแต่ผมอยากเสียงแบบรถลุงอะพับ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 
ใครมันเกรียนๆดาแบนไปเลยครับ แบนไปเลยฮะ ดาบแบนทิ้งไปเลยครับถาวรไปเลยครับ
ไปขอเขายกยกเครื่อง
จะได้หมดปัญหา ไอ้พวกเกรียนทั้งหลายอ่ะ
ลุงมาใส่ได้ปะ
อะไรนะ
มันแบบพับพับพับผมอยากให้เสียงมันเป็นแบบรถลุงอะพับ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 อะ
มันไม่มีอะเด็กคันเนี้ยมันต้องเป็นเสียงรถอันนั้นมันเป็นเสียงเสียงของของเครื่องมันไง
อุ้ยอุ้ยมีคนส่งสัญญาณมาพวกมันมาหรือเปล่า
มันเป็นอะไรสัญญาณอะไรวะ
ในดักแชทอะลุง
ไอ้ดักแชทกูล้างไปเลยนี่หว่า
นี่ก็ได้ลุงอะ ไป
แล้วลองขับดิ
อุ้ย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 
ให้ดาบแบนทิ้งไปเลยครับคนอื่นจะได้ไม่โดนซวยไปด้วยไอ้เหี้ยบางคนแม่งก็ ไม่ได้ทำผิดแต่ก็โดนโดน แบบว่าโดนซับหมด ซวยไปด้วยครับ ให้ดาบแบนทิ้งก็ได้พวกเนี้ย
ย่าอ่าพวกกูจันทร์อังคารพวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่า you wanna cry เชื่อมึงแล้วเป็นศพว่า you gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่า you wanna lose มึงทำไรว่า you gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon อ่ะแล้วกู